สตั๊ดแท้ราคาถูกเกรดตัวท็อป Pan Super Sonic การรีวิวครั้งนี้เป็นการรีวิวครั้งที่สองนะครับ เพราะราคามันลดคราวนี้น้องๆนะครับเตรียมกำเงินได้เลยนะครับผม Pan Super Sonic ตัวท็อปต้องบอกก่อนนะ upper เป็นตัวผ้าเคลือบด้วยสารสังเคราะห์และชุดพื้นจะมีตัวหนังสือที่กลางเท้าว่า durable frame ซึ่งแปลว่าโครงสร้างแข็งแกร่งหรือแข็งแรง Pan Super Sonic ถือว่ามีการพัฒนานะครับทั้งตัว upper และตัวชุดพื้นที่มีความ standard ใกล้เคียงกับตัวแบรนด์ดังระดับโลก upper มีการอัปเกรดนะครับเพิ่มความกระชับและตัวชุดพื้นเองนะครับที่ผมให้คำนิยามว่ากลางเท้าล็อกปลายเท้าปล่อยก็จะเป็นแบรนด์ดังพวก Nike Adidas นะครับผมหรือ Puma พวกนี้จะมีกลางเท้าล็อกปลายเท้าปล่อยเช่นกันนะครับ feeling ในการสวมใส่นะครับจะคล้ายกับตัว จี ที นะครับแต่มีผิวสัมผัสคล้ายกับ เอ็ม วี สิบสอง ของ Nike ส่วนตัว Bravo เองนะครับก็มีโครงสร้างเหมือนกับ Super Sonic เช่นกันนะครับผมแต่ว่าจะมีผิวสัมผัสที่เป็นแถบปันเพิ่มมาด้วยนะครับและตัว Bravo นะครับจากที่ผมดูด้วยตาและการสัมผัสนะครับ upper ของมันจะสูงกว่านะครับและช่องว่างภายในเนี่ยจะมีมากกว่า Pan Super Sonic ทั้งสองตัวนี้นะครับก็ถือว่ามีความปลอดภัยพอๆกัน upper ถือว่าใกล้เคียงกันนะครับส่วนตัวรองท็อปของทั้งคู่ก็ถือว่าชุดพื้นเนี่ยมีความปลอดภัยกลางเท้าล็อกปลายเท้าปล่อยเช่นกันส่วนขนาดไซส์ของ Pan Super Sonic ตัวท็อปนะครับจะอยู่ที่ ศูนย์จุดห้า ถึง ศูนย์จุดเจ็ดห้า นี่คือความ over ของมันนะครับเป็นการ over แบบ size crop นะครับผมเท้า สองสี่ห้า นะครับจะ over ไปทาง สองห้าศูนย์ บวกอีก ศูนย์จุดสองห้า นะครับนั่นคือ size crop ระหว่าง สองห้าศูนย์ และ สองห้าห้า ทั้งนี้อยู่ที่ว่าเราใส่รุ่นไหนมาใครใส่ Pan อยู่แล้วก็ over ประมาณครึ่งไซส์นะครับต้องการข้อมูลเพิ่มเติมนะครับให้ย้อนดูคลิปใน TikTok ของผมได้เลยนะครับผมผมซ่อมแต่นายถั่วขอบคุณมากครับรองเท้ากาวปีกกาวเปิดให้นึกถึงกาวซ่อมบรรทัดนายถั่ว